สวัสดีค่ะ ดูดวงคนเกิดวันพุธปักษ์แรกประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็อยู่ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะคะ ดูเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพตามลำดับค่ะ การงานของคุณไพ่แปดถ้วยค่ะ การงานในช่วงนี้จะถือว่าอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่ดี ภารกิจที่ได้รับมอบหมายที่ทำจะค่อยๆคลี่คลายค่ะ และจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับงานใหม่ มีทีมงานใหม่ที่เข้ามา ขอให้คุณอดทนนะคะ บางทีก็ต้องเป็นเรื่องของอารมณ์ของผู้ใหญ่ ช่วงนี้จะเปลี่ยนแปลงง่าย คุณจะรู้สึกว่าผู้ใหญ่จุกจิก แล้วก็หางานยากๆมาให้คุณทำ คุณก็คงจะต้องรักษาความดีงามและมาตรฐานการทำงานนั้นไว้ จะทำให้เป็นที่ปลาบปลื้มของผู้ใหญ่ค่ะ การทำงานย่อมมีการขัดแย้ง แต่ในช่วงนี้คุณเหลียคุณควรหลีกเลี่ยงค่ะ เพราะว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ผลงานของคุณเอง จะเป็นตัวชี้วัดคำสบประมาท คนที่เคยตำหนิหรือวิจารณ์คุณจะเริ่มหันมาเข้าใจ แล้วก็จะเริ่มช่วยเหลือ และให้ความร่วมมือร่วมมือคุณมากขึ้นค่ะ คุณมีเกณฑ์จะเปลี่ยนงานเพราะได้รับการทาบทามให้ไปร่วมงานด้วย พร้อมกับผลตอบแทนที่ดี แต่หากใครที่สมัครงานไว้จะมีโอกาสได้ข่าวดีค่ะ ธุรกิจการค้าในช่วงนี้หากมีการร่วมลงทุนหรือลงนามทางการค้า ยังคงต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญา คุณจะถูกเอาเปรียบนะคะ การเงินค่ะ ไพ่ราชาดาบ คุณจะมีรายได้หมุนเวียนเข้ามาคล่องตัวมากขึ้น คุณจะได้รับเงินปันผลหรือมีรายได้เสริม หากมีปัญหาการเงินขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือขอเครดิตจะได้รับการพิจารณานะคะ คุณจะมีโอกาสนะคะ มีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน มีเงินก้อนใหญ่ สามารถนำไปชำระหนี้ได้ค่ะ การเงินยังคงต้องวางแผนในการใช้จ่าย มีเรื่องของการเดินทางไกล การซ่อมแซมยวดยานพาหนะ การลงทุน หรือคิดจะไปฝึกอบรมในส่วนของธุรกิจต่างๆ แต่ก็ต้องระวังเรื่องการให้หยิบยืมเงินไปแล้วไม่ได้คืน ระวังเรื่องของอารมณ์ระวังเรื่องของการใช้คำพูดต้องหลีกเลี่ยงนะคะ จะมีเหตุต้องขัดแย้งกันกับคู่กรณีได้ค่ะ ความรักของคนโสดไพ่ The Lovers เกณฑ์ชะตาของคนโสดในช่วงนี้จะเจอกรรมเทศแผงสอนนะคะ เกิดความรักและประทับใจเมื่อได้พบ มีความสัมพันธ์ราบรื่นและพัฒนาอย่างรวดเร็วค่ะเพื่อนฝูงสนับสนุนอยู่ในช่วงของความรักเป็นสีชมพูมีเกณฑ์จะวิวาแบบสายฟ้าแลบนะคะ ความรักของคนมีคู่ไพ่แปดไม้เท้า ยังคงรักและให้กำลังใจกันดี หากทำงานร่วมกันคนรักให้ความช่วยเหลือในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีค่ะ มีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน หากบุตรธิดาไปสมัครสอบแข่งขันจะนำชื่อเสียงมาให้ เรื่องของสุขภาพแปดดาบต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆ โดยเฉพาะหากมีปัญหาโรคเก่าเรื้อรัง เมื่อถึงคราวที่จะรักษาก็ควรรีบทำการพบแพทย์นะคะ ในช่วงนี้คุณมักจะได้ยินได้ฟังคำพูดหรือได้เห็นข่าวสารข้อมูล ที่ทำให้เกิดเป็นทุกข์และเครียดจงหลีกเลี่ยงและอย่าใส่ใจมากสุขภาพจิตใจที่ย่ำแย่จะทำให้สุขภาพกายทรุดโทรมควรจะพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอทำจิตใจเบิกบานและดูแลเรื่องของอาหารการกินค่ะข้อควรระวังไพ่ราชาถ้วย โครงการบางอย่างที่อยู่แดนไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปศึกษาดูงานหรือทำธุรกิจในช่วงนี้คงต้องชะลอไปก่อนอย่ารีบร้อนนะคะสถานการณ์เป็นอยู่ในขณะนี้จะมีการผันแปรอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่ขอให้คุณอดทนและอย่าท้อโครงการที่คุณวางแผนไว้มีเกณฑ์จะสำเร็จและมีโอกาสดีๆเข้ามาในไม่ช้าอย่างแน่นอนค่ะอาจารย์ก้อยมาลินีจะนำเรื่องการทำนายดวงชะตามาอัปเดตให้คุณผู้ชมเป็นประจำนะคะมีทั้งดวงตามวันเกิดรายปักษ์และดวงตามราศีเกิดประจำเดือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในการชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube โชคชะตาMoonmakerด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ